สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่วันพีชสปอยตอนที่ 1146 ก่อนเข้าไปรับชมฝากกดไลค์กดสับตะไคร้ให้พวกเราด้วยนะครับ เปิดตอนมาหน้าปกของตอนคือหน้าปกตอนอุติพูดขอบคุณยามาโตะที่พวกช่วยชีวิตน้องชายอย่างเพจวันและขอยอมรับใช้เป็นลูกน้องของยามาโตะเพื่อตอบแทนบุญคุณ กุนโก vs จินเบอุซับนามิโคลอนบรูคเป็นการต่อสู้ที่ฝ่ายหมวกฟางแบบ5รุม1ครับ อัศวินเทพซอมเมอร์ vs เซาโล ครับ อัศวินเทพกิลลิงแฮม vs เหล่าอาจารย์คนยักษ์ย้าย ครับ กุนโกแม้โดนรุม5-1แต่ก็ทำให้พวกหมวกฟางลำบากแล้วกุนโกเก่งมากไม่น่าเชื่อว่าเธอจะเก่งได้ขนาดนี้ตอนแรกคิดว่าไม่ได้เก่งมาก ผลการต่อสู้ปรากฏว่า พวกหมวกฟางทำอะไรกุนโกไม่ได้เลยขนาดอุซุปยิงกระสุนระเบิดกุนโกจนร่างกายเละแล้วตัวขาดแขนขาดแล้ว พวกเขากลับพบว่ากุนโกฟื้นฟูรักษาตัวเองเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นอมตะดังพวกห้าผู้เฒ่ากุนโกเนี่ยฝีมือก็เก่ง ยังรักษาตัวเองได้อีกจะโกงไปไหน กุนโกจับลักพาตัวโคลอนด้วยพลังลูกศรได้ อัศวินเทพซอมเมอร์ล้มลงเซาลงไปนอนได้ อัศวินเทพกิลลิงแฮมล้มเหล่าอาจารย์คนยักษ์ย้ายลงไปนอนได้ ลูฟี่ยังกินข้าวคุยกับโลกิอยู่ และข่าวดีของแฟนๆวันพีชทั่วโลกนะครับ สัปดาห์หน้าไม่งดขอบคุณที่รับฟังจนจบยังไงก็ฝากกดไลค์กดสับตะไคร้กดติดตาม ให้ด้วยนะครับและพบกันใหม่ครับ